สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง เรื่องเล่าจากนิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนไชย วันนี้ขอนำเสนอบันทึกพิเศษ ของคุณลุงดารุณดวงทรง เชิญทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะ นายดารุณด้วงทรง หรือลุงเต้ง เป็นคนบ้านท่ากองิ้ว อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ ร่าเริง ใจกว้าง เท่าไรเท่ากัน เข้ากับชาวบ้านได้ทุกระดับ เขาไม่ถือตัว ลูกเล็กเด็กแดง รู้จักลุงเต้งด้วยกันทั้งนั้น ลุงเต้งมีอาชีพขายน้ำมันหลอด และขายของชำเล็กๆน้อยๆ ภรรยาคือนางบัวรส ดวงทรง และมีบุตรชายหนึ่งคน ซึ่งก็ได้ไปเล่าเรียนวิชาบริหารธุรกิจที่เมืองนอก แต่ผมนายไพศาลแสนไชย จะมีนิมิตถึงบุคคลทั่วประเทศ ดังได้เรียนไปแล้ว แม้คนทางลำพูนเองก็มีนิมิตเหมือนกัน แต่ก็มิได้หมายความว่าจะรู้จักคนจังหวัดเดียวกันไปเสียหมด รายนายดารุณด้วงทรง หรือลุงเต้งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชีวิตของแกได้ผ่านเข้ามาในนิมิตของผม ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆรายที่ผมได้มีนิมิตตามปกติ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผมก็ได้นิมิตไปว่ามีบุคคลสองคน คนหนึ่งเป็นพระภิกษุ ชื่อว่าครูบาคันธาคันธโล สมัยมีชีวิตจำพรรษาอยู่ที่วัดเมืองสร้อย จังหวัดตาก และอีกคนหนึ่งก็คือท่านพญาพิงคราช สมัยมีชีวิต เป็นกษัตริย์ของแคว้นโยนกนครในอดีตนับพันปี อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ในวันนั้นท่านทั้งสองได้มาหาผมจากนิมิตในอดีตผ่านเข้ามาสู่นิมิตแห่งกาลเวลา ท่านทั้งสองได้พาจิตอันละเอียดของผมออกจากร่าง ปลิวขึ้นไปอย่างไร้จุดหมาย สักครู่หนึ่งก็ไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนั้นคล้ายเป็นบ้านเมือง มีบ้านแต่ละหลังทอดยาวไปสองฟากของถนน สุดลูกหูลูกตา มีลักษณะเหมือนกันหมด ครูบาคันธาและพญาพิงคราชได้พาผมผ่านบ้านผ่านเมืองไปหลายต่อหลายหลัง แล้วก็มาหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง และก็ได้เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น จะสังเกตได้ว่าบ้านหลังนั้นมีคนนั่งรออยู่แล้ว เมื่อคนที่นั่งรออยู่ในบ้านเห็นบุคคลทั้งสามเข้ามาในบ้าน ก็ลุกขึ้นมาต้อนรับ ครูบาคันธาพูดขึ้นว่า เอาละ ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องสั่งเรื่องราวไปยังโลกมนุษย์ ชายคนนั้นได้ยกมือไหว้แล้วพูดว่า ไหว้สาครูบาเจ้า ท่านพญาพิงคราชและล่ามเมืองมนุษย์ ตัวข้ามีชื่อว่าหนานบุญทา เป็นผู้เฝ้ากองบุญกองกุศลของคนในโลกมนุษย์ และยังมีชีวิตอยู่ มีชื่อว่านายดารุณด้วงทรง ซึ่งถึงเวลาที่ตัวข้าจะได้เล่าถึงบุพกรรมของนายดารุณด้วงทรงแล้ว หลังจากนั้นเรื่องราวต่างๆ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน อนาคตของนายดารุณด้วงทรง ก็พรั่งพรูออกมาจากคำพูดของนานบุญทา ผู้เฝ้าบุญกุศลของนายดารุณด้วงทรง อย่างหมดสิ้น และผมก็ได้จดจำสิ่งที่ได้ยิน ได้ฟังมาอย่างละเอียด ตามหน้าที่ของผม เมื่อผมได้นิมิตในวันนั้น ก็ประมาณ สามถึงสี่ ราย เวลาประมาณตีห้าครึ่ง ครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราช ก็ได้พาผมมาส่งเหมือนเช่นเคย ผมก็สะดุ้งตื่น และได้นอนทบทวนสิ่งที่ได้นิมิตไปแล้ว สักครู่ใหญ่ ผมก็ได้ลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา นิมิตในวันนี้รายหนึ่งนั้นเป็นของนายดารุณด้วงทรง หรือลุงเต้ง นึกขึ้นมาก็ใจหาย แม้ผมจะรู้เรื่องของนายดารุณด้วงทรง ดีกว่าใครๆ แต่ก็อดนึกสงสารขึ้นมาไม่ได้ เพราะผมก็ยังมีชีวิต ปุถุชนอยู่ ไม่อาจจะหักห้ามใจ ในเรื่องที่คนรู้จักจะต้องมาพลัดพรากจากสิ่งที่ตนรักและหวงแหน แต่ในที่สุดก็หักใจได้ นึกเสียว่าทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย จะตายวันไหนไม่มีใครรู้ได้ ชีวิตทุกคนต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม แต่ก็อาจจะอดนึกขำตัวเองไม่ได้ ที่จะเป็นผู้ที่รู้วันตายของคนอื่น ก็มานึกขึ้นได้ว่าเออ คนอื่นเขาจะเชื่อเราไหมหนอ จะมีคนอื่นอีกบ้างไหม ที่รู้วันตายของคนอื่น ได้เช่นเดียวกับผม หลังจากทำธุรกิจประจำวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ตั้งใจว่าจะไปบอกให้นายดารุณด้วงทรงหรือลุงเต้ง และจะแวะที่ตลาดซื้อของเล็กน้อยก็จะไปที่บ้านของเขา จะเป็นเหตุบังเอิญอย่างไรก็ไม่ทราบ ผมได้พบลุงเต้งที่ตลาดก็ได้คุยกันหลายๆเรื่อง เสร็จแล้วก็ได้บอกเรื่องที่ผมได้นิมิตให้ฟัง ลุงเต้งลุงเต้ง เมื่อคืนผมฝันหาลุงเต้งนะ ฮะ เป็นอย่างไรบ้าง เห็นนางฟ้าหรือเปล่า สวยไหม ลุงเต้งแกพูดติดตลกทีเล่นทีจริง ของกินของทานลุงเต้งก็มีอยู่มาก ผมหยุดนิดหนึ่งเพื่อดูสีหน้าของแก แล้วผมก็พูดต่อไปว่า คนเฝ้าบุญของลุงเต้ง ชื่อหนานบุญทา บอกผมว่าลุงเต้งจะสิ้นบุญแล้ว ลุงเต้งสะดุ้งโหยง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอลุงตั้งหลักก่อน ทั้งตัวผมและลุงเต้งหยุดการสนทนาทันที และลุงเต้งก็ขอตัวกลับบ้านก่อน คำพูดที่ผมพูดกับลุงเต้งในวันนั้น มันบาดเข้าไปในหัวใจของลุงเต้งยิ่งนัก จิตใจของแกวูบลงไป แต่ในที่สุด ผมกับลุงเต้งก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากการพูดกันในวันนั้น พูดกันที่ตลาด ผมจึงไปพูดกับลุงเต้งที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ลุงเต้งจะสิ้นบุญในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที คุณไพศาลได้บอกลุงเต้งล่วงหน้าก่อนประมาณ สิบแปด วัน ผมได้พูดว่าให้ลุงเต้งทราบอีกครั้ง ซึ่งรู้สึกว่าลุงเต้งจะเชื่อครึ่ง หรือไม่เชื่อครึ่ง คือแบ่งรับแบ่งสู้ หลังจากนั้นทั้งตัวผม ลุงเต้ง แม่บัวรถ ก็ได้สนทนากันหลายๆเรื่อง และได้ขอร้องให้ลุงเต้งหมั่นทำบุญทำทาน ก่อนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทางวัดท่ากองิ้ว อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ก็ได้มีการบวชเณรอยู่ สองถึงสาม องค์ ยังขาดผู้ที่จะมาเป็นเจ้าภาพอยู่ส่วนหนึ่ง เมื่อลุงเต้งทราบเรื่อง แกก็ได้ทำบุญให้กับทางวัด หนึ่งพัน บาท ยิ่งใกล้วันเข้ามา สุขภาพร่างกายของนายดารุณด้วงทรง หรือลุงเต้งไม่มีท่าทีว่าจะต้องตาย ตามที่ไพศาลได้นิมิต ลุงเต้งยังได้เบ่งกล้ามให้ภรรยาของแก แล้วพูดว่า นี่ยังแข็งแรงอยู่นะ ว่าแล้วก็หัวเราะ รวมทั้งยังมีการออกกำลังกายในตอนเช้า ทำให้มีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตที่ดี ในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สอ องพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อากาศค่อนข้างแจ่มใส มีลมพัดเย็นสบาย นางบัวรส ดวงส่ง ภรรยาของนายดรุณ เกิดแปลกใจขึ้นมาว่า ทำไมวันนี้สามีของแกถึงได้นอนตื่นสาย เพราะปกติลุงเต้งเป็นคนตื่นตอนตอนเช้า นางบัวรสจึงได้เดินเข้าไปในห้องนอนของลุงเต้ง ปรากฏว่าลุงเต้งตัวแข็งทื่อ มีเลือดออกทางปากและจมูก สิ้นลมหายใจไปเสียแล้ว ลุงเต้งตายด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก ตรงกับที่อาจารย์ไพศาลได้นิมิตไว้ ท่านจะเชื่อหรือไม่ ต่อมานิมิตของผมที่เกิดขึ้นในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งได้เชื่อมโยงกับเรื่องของนายดรุณด้วงทรง โดยผมได้นิมิตถึงกุศลผลบุญของนางบัวรสดวงทรง ซึ่งเป็นภรรยาของนายดรุณด้วงทรง เวลาห่างกันประมาณสองปีกว่า ตามเคย หลังจากที่ผมได้เข้านอนไป และหลับสนิท ก็ได้มีครูบาคันธา และท่านพญาพิงคราช ได้พาจิตอันเป็นความรู้สึกที่สามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ เข้าไปสู่นิมิตแห่งกาลเวลาอันเร้นลับ และก็ได้ไปหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มีคนรออยู่แล้ว เป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไหว้สาครูบาเจ้า ข้าพเจ้ามีชื่อว่า นางบัวเรียว เป็นผู้เฝ้าบ้านและบุญกุศลของคนในโลกมนุษย์ และยังมีชีวิตอยู่ คนในโลกมนุษย์นั้นมีชื่อว่า นางบัวรสด้วงทรง หญิงคนนั้นเอ่ยชื่อเจ้าของบุญขึ้นมา ทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ แล้วพูดในใจ อ๋อ ป้าบัวรสนี่เอง จากนั้นหญิงคนนั้นก็ได้เล่าเรื่องอดีต ปัจจุบัน อนาคต ของนางบัวรสด้วงทรง ตั้งแต่ต้นจนจบ ให้ครูบาคันธา ท่านพญาพิงคราช และผม นายไพศาลแสนชัยฟัง เมื่อผมจดจำได้ ตามที่นางบัวเรียว ผู้เฝ้าบุญเล่ามาทั้งหมด ก็ได้ลากลับ และไปที่อื่นอีกเช่นเคย เมื่อผมได้นำเรื่องนิมิต ฝัน เล่าให้นางบัวรสฟัง ซึ่งก็ไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจเท่าใดนัก เพราะนางบัวรสเป็นคนดีมีศีลธรรม สิ่งต่างๆที่ได้กระทำลงไป ส่วนใหญ่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น บาปพเคราะห์หรือบุพกรรม ก็ถูกบุญกุศลชำระสะสางไปมากแล้ว แม้จะมีบาปพเคราะห์ก็เป็นเพียงเล็กน้อย มีอยู่ตอนหนึ่งที่นางบัวเรียว คนเฝ้าบุญให้กับนางบัวรส เล่าให้ผมฟังว่า บ้านเลขที่ข้างบนของนางบัวรสเลขที่แปดหกเก้าซึ่งเลขที่ดังกล่าวจะไปตรงกับเลขที่โฉนดที่ดินของนางบัวรสในโลกมนุษย์ด้วยผมได้ถามนางบัวรสว่าเลขที่โฉนดนี้มีหรือไม่ นางบัวรสก็ได้ไปค้นดูโฉนดที่ดินของแกปรากฏว่าไม่มีเลขที่โฉนดนี้เลย แต่พอตกตอนค่ำๆนางบัวรสก็กระหืดกระหอบไปที่บ้านผมแล้วบอกกับผมว่า แม่นจริงๆเจอแล้วเจอแล้วโฉนดเลขที่ดังกล่าวเก็บไว้อีกที่หนึ่งเลขที่โฉนดแปดหกเก้ามีจริงๆตรงกับเลขที่แปดหกเก้าของป้านางบัวรสอยู่อย่างชงนใจความแปลกประหลาดและมหัศจรรย์จริงๆกรณีของลุงดารุณด้วงทรงหรือลุงเต้งนี้ข้าพเจ้านายรักไทยใจพระได้เดินทางไปตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งโดยได้ไปสัมภาษณ์คนในครอบครัวของลุงดารุณด้วงทรงซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าเป็นความจริงตามที่ได้บันทึกไว้ สวัสดีค่ะ